หกสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดขึ้นจากความบังเอิญจะมีอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยหนึ่งกัมมันตภาพรังสี โดยองรีเบคคิวเรลเป็นนักฟิสิกส์ที่มีความสนใจในเรื่องการเรืองแสงตามธรรมชาติ และความแปลกใหม่ของรังสี เอ็กซ์เรย์และได้ทดลองมาอย่างต่อเนื่องแต่ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เขาได้ทดสอบดูว่าถ้าทิ้งแร่ธาตุที่เรืองแสงตามธรรมชาติไว้ใต้แสงแดดมันจะสามารถผลิตรังสีเอ็กซ์เรย์ได้หรือไม่ แต่ขณะทำการทดลองเกิดความผิดพลาด ซึ่งทำให้เขาพบรอยตรงก้อนหินยูเรเนียมอยู่บนแผ่นถ่ายภาพ ดังนั้นเขาจึงคิดว่าน่าจะมีพลังงานซ่อนอยู่ เขาจึงร่วมมือกับเพื่อนคิดค้นและพบว่ามันเป็นผลมาจากสารกัมมันตภาพรังสีที่ทำให้เกิดพลังงานนิวเคลียร์นั่นเอง เหตุการณ์วันนั้นทำให้มีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ในวันนี้สองพลาสติกพลาสติกถูกคิดค้นขึ้นโดยลีโอ เฮนริกแบ็กแลนด์ซึ่งเป็นนักเคมีที่ต้องการผลิตสารอื่นมาใช้แทนสารเชวับเพื่อเป็นฉนวนในเครื่องอิเล็กทรอนิกส์แต่ในขณะที่เขาทำการทดลองสารเบเกอไลท์เขากลับค้นพบวัสดุใหม่ที่สามารถพิมพ์รูปขึ้นได้ ทั้งยังทนความร้อนได้โดยไม่บิดงอ ซึ่งเขาคิดว่าจะนำไปใช้ในการบันทึกเครื่องเสียง แต่มันกลับถูกนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ นั่นก็คือพลาสติกที่เราใช้กันจนถึงทุกวันนี้เอง พลาสติกที่ใช้ในปัจจุบัน สาม โค้ก โค้กถูกค้นพบโดยจอห์นเพมเบอร์ตันเภสัชกรในเมืองแอตแลนตา ซึ่งเขาต้องการจะค้นหายารักษาอาการปวดหัว จึงได้ทำการผสมยาที่ยังคงถูกปิดเป็นความลับจนปัจจุบัน ออกมาและมันก็ถูกวางขายตามร้านยา แต่แปดปีต่อมามันกลับกลายเป็นเครื่องดื่มโค้กบรรจุขวดที่ขายดีที่สุดในโลก โค้กในปัจจุบันสี่ไมโครเวฟเกิดขึ้นจากชายคนหนึ่งที่เดินทางเข้าบริษัทและเขาผ่านเรดาร์ตรวจจับโลหะมาได้ เมื่อกำลังจะเดินไปถึงห้องทำงานเขาก็ล้วงกระเป๋ากางเกงเพื่อจะหยิบช็อกโกแลตแท่งขึ้นมากิน แต่เขากลับพบว่าช็อกโกแลตกลับละลายทั้งทั้งที่อากาศก็ไม่ได้ร้อนดังนั้นเขาจึงคิดได้ว่าเป็นเพราะเรดาร์ เขาจึงสร้างไมโครเวฟขึ้นมาจากรังสีเรดาร์นั่นเอง ไมโครเวฟในปัจจุบันห้ายางวอลคาไนท์ยางรถยนต์และรองเท้า ชาวกูดเยียร์ได้ใช้ความพยายามนานนับสิบปี ในการค้นหาวิธีการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติยางให้ง่ายต่อการใช้งาน โดยคุณสมบัติยางที่ต้องการคือต้องทนต่อความร้อนและความเย็น แต่เขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนคุณสมบัติของยางให้เป็นตามที่ต้องการได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง กูดเยียร์ได้ทำส่วนผสมของยางกำมะถันและตะกั่วหกลงไปในเตาที่กำลังร้อนอยู่ ทำให้ส่วนผสมทั้งสามหลอมร่วมกัน และไหม้เกรียมเป็นสีดำเมื่อกูดเยียร์หยิบสิ่งที่เกิดขึ้นมา และสังเกตดูเห็นว่ามีความแข็งแรงแต่น่าจะนำมาประยุกต์ใช้งานได้หลังจากการค้นพบยางวาลคาไนต์โดยบังเอิญของกูดเยียร์ ปัจจุบันนี้มีการนำยางชนิดนี้มาใช้อย่างแพร่หลาย เช่น ยางรถยนต์และรองเท้าหกยาเพนิซิลลิน เพนิซิลลินเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด หรือประมาณ แปดสิบ กว่าปีมาแล้ว เนื่องจากอเล็กซานเดอร์เฟลมิงไม่ได้ทำความสะอาดห้องทดลองก่อนจะลาไปพักผ่อนเมื่อเฟลมิงกลับมายังห้องทำงานเขาสังเกตเห็นเชื้อราแปลกๆ เจริญเติบโตอยู่บนจานอาหารที่เลี้ยงเชื้อ และรอบๆเชื้อราเหล่านั้นไม่มีการเจริญของเชื้อแบคทีเรียชนิดอื่นๆเกิดขึ้นเลยนั่นทำให้เขานำเชื้อรามาใช้ผลิตเพนิซิลลิน เพนิซิลลินจึงเป็นยาปฏิชีวนะชนิดแรกที่ถูกค้นพบและยังมีการใช้งานกันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันที่มา ไบรท์ไซต์